สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผม ซื้อรถมือสองทันทีต้องมีรับประกันนะครับวันนี้ผมเลยเอาเจ้าตำนานนะครับแห่งรถ พี พี วี นะ ที่ยังเห็นอยู่บนท้องถนนไปเที่ยวที่ไหนโดยเฉพาะไปเที่ยวแบบ เที่ยวเขาอะไรอย่างเงี้ย เห็นเยอะมากๆในกลุ่มตามกลุ่ม Facebook อะไรอย่างงี้ก็ยังคึกคักนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันหก นะครับผมสำหรับราคาคันนี้ผมขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าคันนี้ ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับผมตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาครับมาดูด้านหน้าตัวรถกันนะครับ เอ่อโฉมเนี้ยมันถูกบ่งบอกแบบชัดเจนมากนะเวลาที่เราเราเห็นนะครับก็คือกระจังหน้าของเขานั่นเองนะครับดูนะกระจังหน้านะครับ สีเดิมเนี่ยมันคือสีโครเมียมเนาะแต่อันนี้ลูกค้าเดิมน่าจะแบบ อยากให้มันเป็นสีดำเนาะเพื่อความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับรวมถึงด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะครับผมฟังก์ชันเขาเต็มอยู่แล้วนะรุ่นนี้นะสายลุยอ่ะถัดลงมามาดูกันที่ล้อนะครับล้อจะเป็น Bridgestone นะครับแม็กจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานขอบสิบหกนะซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะครับดูปียางให้แป๊บนึงนะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สภาพดอกยางยังเหลือลึกๆดอกยาง นุ่มๆนะเอาไปใช้ต่อยาวๆเลยนะครับผมถัดมาเลยคันนี้นะครับ นี่นะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่บนเหนือซุ้มล้อนะถัดมาดูที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างแบบครอบโครเมียม มีขนาดใหญ่มากๆเวลาขับ Fortuner เนี่ยมองกระจกมองข้างนะครับมองชัดเจนมากนะแล้วก็กระจกมองข้างของเขานะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับผม ถัดมาต่อนะครับ ด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมนะสามารถเอากุญแจไขแล้วก็รวมถึง มีกุญแจรีโมทเป็นรูปแบบนี้นะครับผม สามารถล็อกรถและปลดล็อกด้วยกุญแจรวมถึง หารถไม่เจอเนี่ยเห็นปุ่มแดงๆไหมที่เป็นรูปลำโพงนะครับกดเลย รถจะดังให้นะบางทีมันมีประโยชน์นะครับผมโอเค ด้านรถนะด้านข้างจะมีบันไดเสริมข้างให้มาแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ บันไดเนี่ยก็ช่วยให้เรานะครับก้าวขึ้นรถลงรถอย่างสะดวกนะเนี่ย เวลาก้าวก็ผมแนะนำนะเอาข้าข้างแบบสมมติจะขึ้นด้านนี้ฮะ เอาขาขวาพาดแล้วเอาขาซ้ายก้าวขึ้นไปเนาะแล้วก็นั่งนะครับมันก็จะง่ายดีนะครับผมโหนข้างบนก็ได้เนาะโอเคด้านบนมีแหลกหลังคาให้มาด้วยนะครับเห็นไหม Fortuner มีทุกคันแหละ นะ อันนี้แหลกเดิมนะครับโอเค ถัดมาเลยมาเลยมาดูกันต่อนะทางด้านท้ายรถ โฉมนี้เนี่ย กับโฉมที่ถัดมาหลังจากเจ้าตัวเนี้ย ไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ ยังตรงๆอยู่นะแต่หลังไปแบบอีกโฉมหนึ่งแล้วจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าไฟย้อยเนาะ ถามว่าการใช้งานเป็นไง ไฟเขาขนาดใหญ่อยู่แล้วครับรวมถึงว่าเขามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้บริเวณสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการใช้งานของเขามันครอบคลุมมากๆอยู่แล้วนะรถสายลุยคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ที่กันชนนะครับจะมีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์ถอยหลังนั่นเอง รวมถึงมีไฟทับทิมมาให้นะสะท้อนแสงนะครับ เสริมเข้ามาอีกนะมีไฟท้ายยังมีไฟทับทิมด้านล่างเป็นที่อยู่ของยางอะไหล่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้รถให้ดูก่อนดีกว่า มาดูกันเลยโทษนะครับล็อกรถไว้ ปลดล็อกแป๊บนึงโอเคเปิดโหลด ฝาท้ายเป็นอนาล็อกก็จริงแต่ว่าโช้คเขาเนี่ยมันช่วยนะทำให้การเปิดอ่ะแค่ดึงขึ้นเดี๋ยวมันจะเปิดขึ้นตามแรงของมันเองนะครับก็เลยไม่ได้แบบต้องมีน้ำหนักอะไรนะไม่ได้เปิดยากอะไรอ่ะมาดู Fortuner โฉมนี้นะครับก็เป็นการพับเบาะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ ขึ้นไป ด้านข้างตรงนี้เนาะ แล้วก็แขวน รุ่นนี้แล้วก็รุ่นหลังจากนี้จนรุ่นล่าสุดมันก็ยังเป็นการพับขึ้นข้าง แม้กระทั่งพวกรถตู้อย่างเวลไฟเอาผาดก็เป็นการพับขึ้นด้านข้างเหมือนกันนะแต่พูดตรงๆบอก Fortuner พับง่ายกว่าพวกเอาผาดเวลไฟนะครับ อ่าผมยกขึ้นให้ดูนะ นี่ เบาะแถวสามเป็นการพับขึ้นด้านข้างไม่พอ เบาะแถวสองเป็นการพับแบบหกสิบ สี่สิบได้อีกบางทีแบบอยากเก็บของเยอะๆอย่างผมอ่ะผมเก็บพวก อะไรยาวๆแบบอ่ะเป็นโนใช่ไหมผมพับเลยเบาะแถวสอง เอาเป็นโนวางยาวเข้าไปได้อะไรเงี้ยนะครับคือมันเก็บของได้เยอะมากๆเดี๋ยวผมเปิดพรมให้ดูคันนี้ลูกค้ามีการติดตั้งพรมหกมิติมาให้ แต่ว่าดูสภาพที่แท้จริงของรถคันนี้กันนะ นี่ดูพรม พรมยังสวยอยู่เลยดูเห็นไหมดูนะครับใหม่ๆอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ดูแลรักษามาดีนะครับดูจากที่เขาวางพรมก็รู้แล้วว่าเขาดูแลรถเขารักรถแหละนะแล้วก็สภาพพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว อันนี้คือบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรผมจะมารีวิวเลยนะเดี๋ยววันที่ลูกค้ามารับรถผมจะสปารถนะครับให้ใหม่ให้ลูกค้าพอใจแน่นอนมารับรถแบบรับรองชอบแน่นอนนะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้เออเมื่อกี้ลืมให้ดูนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบาะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแอร์ที่ถ้าพูดตรงๆนะข้อเสียของมันก็คือ ถ้าผมไม่ได้เอาเบาะลงอย่างเงี้ย เปิดไปก็จะเข้าแต่เบาะนะครับซึ่งจริงๆแอร์หลังเราสามารถกดสวิตช์เปิดปิดได้จากด้านหน้านะแต่ว่าพอโฉมหลังจากนี้เนาะเขาย้ายแอร์ไปเป็นแอร์ราวแล้วอยู่บริเวณแถวสองกับแถวสามนะ ใช่ไหมแต่ถามว่าการใช้งานจริงเนี่ยเอาจริงผมก็ใช้สไตล์นี้อยู่นะครับ ผมว่ามันเพียงพอนะสำหรับทั่วรถนะ สบายใจหายห่วงได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถดีกว่าว่าเจ้าคันนี้ มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับและน่าใช้ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าผมมาคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะผมก็ใช้รุ่นคล้ายๆอย่างนี้อยู่นะครับอย่างแรกดูสภาพคอนโซลเลยดีกว่าคอนโซลสภาพสวยๆนี่ ถึงจะเป็นปี สองพันหก แต่สภาพคอนโซลไม่มีเยิ้มเลยลูบไปลื่นเห็นไหมเนี่ย ลื่นสุดๆนะด้านหน้ามีแอร์แบ็กคู่หน้าให้มาด้วยนะครับทางด้านซ้ายก็จะมีเก๊ะนี่นะครับไว้เก็บของเนาะโอเคผมชอบ Fortuner ตรงช่องนี้ข้างๆวิทยุมันจะมีช่องอยู่สองช่องตรงกลางตรงนี้ เนี่ยซึ่งช่องไอ้พวกนี้ผมใช้เก็บเก็บนามบัตรมั่งละเก็บแมสมั่งละเก็บยาที่ต้องกินประจำมั่งละอะไรอย่างนี้นะครับถัดมาดูตรงกลางนะครับหน้าจอข้างบนตรงนี้ไว้ดูอะไรได้บ้างใช่ไหม ไว้ดูแบบพวกอุณหภูมิด้านนอกเข็มทิศอัตราบริโภคน้ำมันทั้งที่เป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็น real time อยู่นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็น้ำมันคงเหลือในถังว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะถัดมาอันนี้คือวิทยุเดิมโรงงานของเขาเลยนะครับผมน่าเจ๋งไหมแล้วก็อันนี้ใส่ซีดีได้หลายแผ่นด้วยนะตามสเปคเขานะแต่ผมไม่เคยทำนะเพราะว่า เอาจริงส่วนมากตอนผมว่าเป็นคนขับรถตอนเช้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเปิด เอฟ เอ็ม อะไรเงี้ยฟังข่าวฟังอะไรนะซึ่งก็เพียงพอแล้วนะเสียงดีด้วยถัดลงมาคันนี้แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับผมนี่นะเป็นระบบออโต้มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนี่มี power outlet มาให้ สองตำแหน่งนะซ้ายขวาเลยนะครับผม อ่าแล้วก็นี่อันนี้เป็น park sensor เป็นเซนเซอร์ถอยหลังแล้วก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะแล้วก็อันเนี้ยอันนี้คือปุ่มแอร์หลังนะครับปุ่มแอร์หลังเนี่ยบางคนบอกว่า พังหรือเปล่าเสียหรือเปล่าเอาจริงกดเข้าไปอ่ะมันจะดูออกเนาะว่ากดเข้าไปมันก็จะเป็นการเปิดแอร์หลังแต่ถ้าไฟไม่ติดบางคนไฟที่แอร์หลังไม่ติดไม่ได้แปลว่าแอร์หลังเสียนะครับอาจจะเป็นแค่หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดเล็กๆเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลใจไปเนาะถัดมาที่ผมบอกคันนี้เป็นรถขับสี่นี่นะครับ เกียร์ four อยู่ตรงนี้นะก็แนะนำว่าใครที่มีรถประมาณนี้เนาะก็ ใส่ขับระยะสั้นๆก็ได้สักเดือนละครั้งนะครับให้มันได้ขยับใช้งานบ้างนะแต่ผมบอกเลยนะครับ เข้า high ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปเข้า low ไม่ต้องเข้า high low อะไรเลยก็สามารถขึ้นเขาได้สบายอย่างล่าสุดผมไปเที่ยวปีล็อกมานะผมเข้า high ธรรมดานะครับขับขึ้นเขาสบายเพราะว่าอย่างที่รู้กันคันนี้เป็น full time นั่นเองนะครับผมถัดมาเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่นะ การใช้งานมันเข้าใจง่ายมากนะ drive แล้วมี low มีเกียร์ low นะครับเกียร์ low ก็พูดตรงเวลาลงเขาอะแทบไม่ต้องแตะเบรกเลยนะคือเขาคำนวณให้ดีสุดๆตรงกลางมีช่องวางแก้วช่องวางแก้วนี้ก็แก้วสูงมากไม่ค่อยดีเนาะตรงนี้ก็เป็นที่วางของนะ ซึ่งมันวางของได้เยอะมากนะครับการใช้งานเขาดีสุดเบรกมือนะครับสวยงามสภาพเบรกมือไม่มีลอกเลยเห็นไหมสภาพสวยงามสุดๆนะ ถัดมาเลยดูตรงกลางนะครับพนักเท้าแขนสภาพสมบูรณ์นะเปิดออกมา ใช้วาง ของได้เยอะมากพอดูท่อนสำหรับท่อนแขนนะครับ อ่ะคันนี้เบาะสีครีมเนี่ยต้องบอกเลยนะสภาพเบาะผมคิดว่าด้วยรถปี สองพันหก เนี่ยอันนี้เป็นเบาะที่ทำมาแล้วนะครับเหมือนใหม่มากๆก็คือ เหมือนเบาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคิดว่าน่าจะมีการเก็บงานเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไปเอาไปใช้ได้อีกนานๆเลยนะครับผมอ่ะถัดมานะครับด้านข้างตรงนี้เห็นไหมครับฝั่งนู้นก็ได้ดูฝั่งนู้นก็ได้ครับจะมีลำโพง tweeter อยู่ที่บริเวณประตูด้วยผมอย่างที่ผมบอกไง เรื่องเครื่องเสียงใน Fortuner สบายหายห่วงแล้วเพราะมันเป็นตัวท็อปด้วยเนาะเขาลำโพงมันก็เลยมีให้หลายตำแหน่งนั่นเองนะครับผมทางด้านขวาบางคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้ปุ่มหมุนๆเนี่ยคือปุ่มอะไรเห็นตั้งคำถามในกลุ่มเยอะปุ่มนี้คือปุ่มปรับแสงนะครับบริเวณหน้าปัดนะก็คือเนี่ยรอบความเร็วน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับแสงตรงนี้นั่นเองอย่างที่ผมบอกกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นปรับไฟฟ้า Fortuner นะครับกระจกจะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานแต่เป็นออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีนี่มีที่โหน ด้านหน้าจะมีที่โหนนะ แต่ท้ายไม่ให้ นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมลองไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับว่าข้างหลัง Fortuner โฉมเนี้ยนั่งสบายไหมการนั่งเป็นอย่างไรนะครับผมตามผมมาเลยครับ มาลองขึ้นด้านหลังบ้างนะครับก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนเบาะหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะที่ผมบอก หกสิบ สี่สิบ การพับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ นี่เห็นไหม ทั้งสองฝั่งเลยเนาะหรือแบบจะพับให้คนขึ้นไปนั่งแถวสามก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคมา แล้วก็ปรับเอนได้เช่นกันนะเห็นไหม ปรับเอนได้เยอะมากนะเดี๋ยวผมปรับให้มันพอดีพอดีแล้วกัน อ่าโอเคมาขึ้นไปนั่งเลยวิธีขึ้นก็เอา ที่ผมบอกนะเอาขาขวาขึ้นแล้วค่อยเอาขาซ้ายเสียบเข้าไป มา โอ้ การนั่งก็ เอาแบบไม่อวยนะ headroom เหลือสามนิ้ว legroom อ่ะ Fortuner โฉมเนี่ย legroom เหลือเยอะมากๆนะครับผมเห็นไหม การนั่งก็ผมมานั่งไม่ติดนะครับแล้วก็อ่ะมาดูกันสภาพเบาะ เบาะสภาพสมบูรณ์สุดๆอ่ะแต่คิดว่าด้านหลังเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็น ข้างหลังไม่ได้เก็บงานนะสภาพเบาะเดิมคือมาอย่างนี้เลยนะครับคิดว่าดูจาก เนี่ยดูจากเบาะแล้วอ่ะอันนี้คือสภาพเดิมๆของเขานะครับสวยงามสุดเลยนะ อ่าถัดมานะด้านหลังนี่ผมชอบตรงนี้ของ Fortuner มากนะครับอันนี้คือที่วางแก้วสองตำแหน่งเพราะว่า จริงๆด้านหน้าเขาให้มาเยอะเนาะผมชอบเอาขวดน้ำอะไรเงี้ยมาวางด้านหลังไงเพราะเราเอื้อมหยิบจากข้างหน้าได้นะครับ เออด้านหลังของ Fortuner ก็จะมีนี่อีก ที่ใส่เอกสารเนาะโฉมเนี้ยยังไม่ให้ที่แขวนถุงแกงมานะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพห้องเครื่องคันนี้ดีกว่าว่าปี สองพันหก เนี่ยรถข้างในสวยอย่างเงี้ยสภาพพรมสวยๆอย่างเงี้ยห้องเครื่องเป็นยังไงและโครงสร้างคันนี้ทั้งคันนะครับเดิมหรือโดนตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับคันนี้เครื่องเดิมๆยังไม่มีการ remap ยังไม่ได้ตัด cat อะไรทิ้งนะเดิมสุดๆเดิมทั้งคันนะครับผมดูได้เลยสภาพเครื่องยนต์สวยงามไม่มีการรั่วซึมตามข้อต่อหรือท่อใดๆนะไม่มีคราบเขม่าคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับผมมาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ ฝากระโปรงคันนี้เคยถูกแกะนะแต่สันนิษฐานไม่ยากเพราะว่าผมสังเกตจุดอื่นมันสมบูรณ์หมดเนาะ นี่ดูนะครับซิลิโคนเป็นการแกะไปทำสีแน่นอนนี่สติกเกอร์กันกระแทกสติกเกอร์ นะครับน้ำยานะครับ ยังอยู่เก่าหน่อยแต่เดิมดูรูกลมๆนะซิลิโคนเดิมรูเดิมสลักโตโยต้าครบครบ สติกเกอร์กันกระแทกนะครับโน่นโน่น เห็นไหมเดิมทุกจุดนะ โอเคนะเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับนี่สติกเกอร์กันกระแทกเดิมรูกลมๆนะครับไล่มาต่อนี่ serial เจ็ดเก้าแปดสองห้าเดิมๆนี่ serial หน้าเครื่องเห็นไหม เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะครับนี่รูกลมๆสวยๆสวยๆนะคันนี้ไม่แปลกหรอกรถสีดำรถสีดำเป็นรถพูดตรงๆนะครับ เป็นรถที่ดูแลยากที่สุดนะสีดำ อะไรนิดนึงมันเห็นเลยนะครับขีดข่วนนิดนึงมันเห็นดูแลยากกว่าสีขาวอีกนะครับผมมามาดูปัจจุบันหน้าฝั่งคนขับกันบ้างแต่ว่าเดิมแน่นอนสังเกตที่กระจก กระจกเดิมแปลว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะเห็นไหมมันต้องมีไอ้พวกนี้อยู่นะ สติกเกอร์ข้างในเนี่ยถ่ายเห็นไหมไม่รู้เดี๋ยว insert ให้แล้วกัน <laughs> ถ่ายยากใช่ไหมครับ นะเดี๋ยว insert ให้นะเนี่ยแหละกระจกเดิมๆนะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไง มาดูเม็ดอาร์คกันโอเค ไล่ไปเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆคันนี้โครงสร้างเดิมๆเดิมสุดๆอ่ะดูน็อตประตูหลังเลยดีกว่า ไม่เคยแกะนะครับนี่สลักโตโยต้าคมๆนะข้างบนและข้างล่าง เดิมสุดๆโครงสร้างเดิมมาก มาใหม่นะรถคันนี้เข้าใหม่นะแต่สวยแน่นอนสบายใจหายห่วงนะครับผม โอเคมาดูกัน นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆโครงสร้างเดิมสุดๆเดิมจะจัดสวยอะคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสวย ด้านหลังสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคันนี้ ไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลยแม้แต่บานเดียว น่ามาดูน็อตน็อตฝาท้ายน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะ นะครับผม คันนี้เดิมจัดเลยนะครับ โอเคนะอ่าไล่ไปทางนู้นไม่เคยแกะอ่ามาดูซิลิโคนฝาท้ายกันต่อเลยนะครับเอาตรงกลางเลยแล้วกันนี่นะตรงนี้นะ โห มีคนจิกหลายจิกจังเลยนะครับแต่เดิมแน่นอนคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนอ่ามาดูรางน้ำสติกเกอร์กันกระแทกยังอยู่นะ คันนี้สวยสุดบอกเลยนะครับซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับเรารับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาเลยนะครับผมแล้วก็นะครับเวลาลูกค้าไปซื้อรถนะผมบอกเสมอนะดูแบบนี้เลยเราไม่ได้เป็นลูกค้ากันไม่เป็นไรแต่ลูกค้าที่มาดูคลิปของวิสารออโต้คาร์จะต้องไม่ถูกหลอกในอนาคตนะครับผมดูแล้วนำไปใช้นะอ่ะตามมาต่อนะครับผมดึงให้ดูนะครับประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสาร โอ้สวยทุกจุดบอกเลยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆนะครับผมคันนี้เดิมจัดๆเลยนะมาตามมาต่อเลยนะครับผม ประตูบานสุดท้ายดูเอ้ยไหนๆก็ได้นี่สติ๊กเกอร์โตโยต้านี่ผมบอกคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาก่อน ประตูบานหน้าก็มีคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาก่อนกระจกเดิมทุกบานนะ เดิมทุกบานเดิมทั้งคันอ่ะ มาประตูบานสุดท้ายนะครับ โอ้โห โครงสร้างเขาแข็งแรงจริงมาดูเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆคันนี้เดิมจัดเลยนะครับอ่ะหันมาดูน็อตประตูหลังกันบ้างนะ ดู ไม่เคยแกะนะครับสลักโตโยต้าครบๆไม่เคยแกะสลักโตโยต้าครบๆนะ คันนี้สวยๆเลยมาเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับดีกว่าว่าเจ้า Fortuner คันนี้การใช้งานยังสมบูรณ์อยู่หรือไม่นะเรื่องกำลังไม่ต้องพูดถึงนะรู้กันอยู่แล้ว Fortuner แกร่งสุดๆตามผมเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับด้วยราคากับสเปคหลายๆอย่างเนี่ยเลยทำให้เจ้ารถคันนี้เป็นรถที่จะดู คุ้มค่ากับราคามากที่สุดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งได้เจ็ดที่นั่งใช่ไหมแอร์หลังก็มีกำลังก็เยอะเครื่องยนต์ก็ซ่อมง่ายซ่อมถูกไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาและราคาที่ลดลงไปอย่างมากสบายกระเป๋าในการที่จะได้รถสเปคอย่างนี้มานะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับจะเป็น Toyota Fortuner ปี สองพันหก นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับรบกวนกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาดูคลิปผมแล้วรู้สึกว่า อ่ะไม่รู้ว่าจะเชื่อผมได้จริงหรือเปล่านะผมแนะนำนะครับให้ก๊อปคลิปผมเนี่ยส่งให้ เพื่อนหรือใครก็ได้ที่คุณรู้จักที่แบบคิดว่าเขาดูรถเป็นนะครับมาให้เขาดูให้ก็ได้ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะนะจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่าผมอ่ะเอาความจริงใจมาแลกกับคุณลูกค้านะผม present ให้ก่อนที่คุณจะมาดูรถคันจริงด้วยซ้ำจะได้รู้สึกว่าก่อนจะมาดูรถจะได้ไม่เสียเวลาเนาะบางทีไปดูรถที่ไหนเนี่ยห้าสิบห้าสิบได้รถดีก็โชคดีไปไปแล้วถึง ไปถึงแล้วเจอรถไม่ดีก็กลับบ้านเสียเวลาใช่ไหมแต่อันเนี้ยได้ดูวิดีโอก่อนรอบนึงนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับพบกันทุกวันเวลาหกโมงเย็นนะครับวิสารออโต้คาร์นะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม